ที่หัก การพัฒนา ครับ อาจารย์โนดต่อบุญกฐินอีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสาธุนะครับ ครับมืออื่น ลุงพลกับสิเดผ้า กฐิน ไปที่วัด ลัทธิกวัน อำเภอว่านใหญ่ เป็นปีที่สอง ที่ลุงพลได้นำกฐินไปถวาย กับถ้ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง เฮ็ดบ่ถือทำนองของธรรม ก็ขอประทานอภัยพ่อแม่พี่น้องเฮา สิ่งใดที่ลูกหลานเฮ็ดบ่ถือ ลูกหลานก็ขอขมา ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษา ชาวบ้านของเฮา ก็ สุดท้าย ถ้ามีโอกาสลุงพลก็สิได้ ได้มาร่วมบุญร่วมทานกับพ่อแม่พี่น้องเฮาอีก ก็ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ
บ้านตรงนี้ โอ้ยเห็นแล้วตัวจริง พี่จะขี่มอเตอร์ไซค์ จะถ่ายรูปสักครั้งได้ไหม อันนี้ก็บ้านสูง คนเราได้บ้านเรื่องธรรมดา อันนี้พระเอกบ้านโศก
นี่มันสุขสุขสดใสสลายสดีครับผม
จะขายนาวันนั้น
โอ้ยขายน้ำอะไรเลย
เป็นรปภ
จริงเลย
รักกัน
ว่าภาษาบ้านเฮาให้ฟังเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้พวกเราเนี่ย เอาเบาว่าภาษาบ้านเฮาให้ฟังเนี่ย
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวตำบลหลวงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เออตำบลกกตูมคือพี่พ้นนะครับ เออท่านมาพ่อพ่อป่าสามัคคีวันนี้โอ้พ่อกฐินอย่าลืม โดยไปนะครับคือว่าบุญกฐินบ้านนี้บ้านเกิด ครับผมนะครับดูกับพี่น้องหลายมากมากมายหลายคนท่านจะได้เปิดเรื่องตำรวจทหารตำรวจ มีสุดทุกคนทุกคนในราคาผม เลยเลยมาให้เป็นเป็นบุญกุศล ให้แรงพ้น เอ่อมุนในภาระตัวแรงงานสุดผู้ ผมนี่เลย ครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่เพราะฉะนั้นแล้วชาวอำเภอดงหลวงชาวตำบลดงหลวงของเราก็รับผิดชอบเรื่องการต้อนรับกับพี่น้อง
ไม่แน่อาจจะเป็นปลาน้ำ
ทุกคนทุกคนนะครับ นี่ก็ผมก็เลยเดินทางมา ทาง
มันเข้าทางไหน วัดเดิมมันบอก ใช่ใช่คุณลุงพลเนี่ยนะ
ขอขอบพระคุณท่านพี่น้องบ้านเป็ดนะ บ้านเป็ดก็น้องแก่น
บ้าน
เชิญลุงพลนะลุงพลเขาเชิญลุงพลมาเชิญให้ลุงพล
ได้ฟังนะได้แน่
ไอ้นามสกุลก็ไม่เหมือนกันโซ่มงแซะมงก็โต้ไอ้เชื่อกับมด
เสือคำฮดมงกระโซ่ โซ่มองแซะ สรุปว่าไม่ได้กลับทางเก่าใช่ไหม เอามาพรุ่งนี้เมตก
ไม่เป็นไรครับสบายใจเลย
ดูหน่อยนะครับดูหน่อย ดูความเรียบร้อยให้หน่อยนะครับโอ้ยอย่าพอมาให้นี่ทีเด้
ได้ช่องลุงพลลุงมัวบอก
ห่อไปให้จิมมี่เหรอเอ้ยห่อไปให้จิมมี่เหรอ ลุงจิมมี่ห่อไปให้ลุงจิมมี่เหรอ
ได้